ก็กราบสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาสอนทำ intro หรือทำปกคลิปกันนะฮะซึ่งผมก็จะสอนทั้งสองอย่างเลยนะอย่างแรกเรากดเข้าไปที่ Play Store ก็พิมพ์ว่า Intro Maker นะคุณเข้าไปเลย แล้วก็กดดาวน์โหลดอันแรกมาเลยครับมันขึ้นมา Intro Maker Video Intro Outro แล้วก็กดออกไปแล้วก็กดเข้าไปที่ Intro Maker นะ เข้าแบบนี้แล้วใช่ไหมเนี่ย แล้วเรากด ให้เราเลือกสักอันหนึ่งนะคุณที่เราชอบที่ไม่ใช่ที่มันเขียนว่า VIP นะ ถ้าสมมติมันขึ้นว่า VIP แบบนี้เราห้ามกดไปเด็ดขาดนะคุณเพราะว่ามันจะให้ไปจ่ายเงินนะคุณหรือใครจะทำเองก็ได้นะคุณ Intro Maker จะไม่ใช้ template ก็ได้นะ Intro Maker เนี่ยจะมีอยู่ตรงนี้นี่ให้เราเพิ่มรูปภาพของตัวเอง อันนี้ผมยกตัวอย่างเป็นอะไรดี Neon Intro นะแล้วกด 480p นะแล้วก็รอไปสักพักหนึ่งนี่นะซึ่งไอลายน้ำตรงนี้เนี่ย เราไม่ต้องไปสนใจมันนะแล้วก็เดี๋ยวผมค่อยไปสอนทีหลังนะมันก็จะเป็นแบบนี้นี่คือ ประมาณนี้นะ ก็สวยอยู่ให้กดมาที่ตัวอักษรนะคุณแล้วก็กดมาอีกทีนึงนะคุณเพื่อพิมพ์นะคุณกับนะหรือว่าเราจะใส่เรียกว่าแอนิเมชันก็ได้ซึ่งผมก็จะใส่แอนิเมชันก็ถูกต้องนะแล้วก็กดแล้วมันจะเซฟแบบนี้นะ แล้วก็กระบองอยู่นี่เราก็อัดคลิปอยู่ แล้วก็กดถูกต้องนะ ได้แบบนี้ใช่ไหมนะแล้วก็กดออก กดย้อนกลับ หรือจะกดรูปบ้านก็ได้นะก็ มานี้ แล้วก็กดออกมานะคุณ วิธีที่สอง ลบลายน้ำ อย่างแรกนะคุณ ให้เราพิมพ์ว่า remove watermark แล้วก็ and add watermark นะคุณนี่ประมาณนี้ ดาวน์โหลดมานะ กดย้อนกลับมา แล้วก็กดมาที่ในแอปของมันนะ ซึ่งการกระทำนี้เนี่ยมันจะ มีสิ่งที่เขาเรียกว่าความเบลออยู่นะเวลาเราลบ ลายน้ำเนี่ย มันก็จะเบลอให้นะแล้วก็มันจะลบให้ นะครับกดที่วิดีโอนะวิดีโอตรงนี้ นี่ แล้วกดลบโลโก้นะคุณ ลบโลโก้ แล้วกดตัวเลือกสื่อนะคุณ หรือใครจะเลือกอันไหนก็ได้นะคุณแล้วก็เลือกวิดีโอที่เราอยากจะทำได้เลย ซึ่งผมก็จะเลือกอันนี้นะ ที่เราทำล่าสุด แล้วเราก็เอาอันนี้ไป ไว้ที่ตรงมุมเล็กๆ มานี่แล้วก็กดบันทึกนะ มันจะขึ้นว่าสื่อการผลิตใช่ไหมนะ แล้วก็เราไปสักครั้ง ใช่ไหมนะแล้วก็กดถูกต้อง กดย้อนกลับ นี่ครับเสร็จแล้ว intro แค่นี้เอง ทำง่ายปะ อ่ะอยากรู้ใช่ไหมว่ามันจะเป็นยังไง intro ของเรามา เมื่อทำเสร็จ ไม่ มันก็จะไม่มีลายน้ำแล้วนะคุณ ตรงนี้มันจะไม่มีลายน้ำแล้วนะ ประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบ ประมาณนี้นี่แหละบ๊ายบาย